ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มะรุมปอกเปลือก วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ยอดมะขามอ่อน วันนี้ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้ ห้าสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้ สิบห้า บาทต่อกรัม ดอกแควันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อมัด ดอกสลิด วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ สี่บาทสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ ห้าบาทสามสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ หกบาทห้าสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ ห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ